นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะคะหลวงแม่อยู่กับญาติโยมแล้วก็อยู่กับน้องๆซึ่งเป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลสมุทรสาครเราอยู่ในโครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพและจริยธรรมของพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสมุทรสาครก็ น้องๆอยู่กับเรามา3 วันแล้วเรียกว่า ทนทุกข์ทนยากมาด้วยกันโดยเฉพาะกับความร้อนค่ะกับความร้อนแล้วก็ความผิดพลาดในการบริหารจัดการในการต้อนรับคือวันแรกน้องๆก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าน้องๆมาน้องๆไม่ได้กินข้าวเช้ามาแล้วก็เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดเนี่ยก็เตรียมอาหารกลางวันไว้ต้อนรับไม่ได้รู้ว่าน้องๆไม่ได้กินข้าวเช้ามาจริงๆแล้วก็มีเบรกนะมีเบรกด้วยนะคะแต่ว่าดูเหมือนเราก็ไม่ได้ให้เบรกเพราะว่าไม่มีใครมากระซิบบอกหลวงแม่ว่า มี snack box สำหรับเบรกนะคะขาด ที่เราคุยกันเมื่อวานก็คือขาดการประชาสัมพันธ์ขาดการสื่อสารแต่อย่างไรก็ตามน้องๆพยาบาลก็ อยู่มาได้จนถึงวันที่3นะคะกำลังจะครบโครงการละและวันนี้เปลี่ยนเป็น พี่หมูไพลินนะคะซึ่งเข้ามาเป็นกระบวนกรให้แล้วก็หลวงแม่อยู่ที่ออฟฟิศค่ะได้ยินแต่เสียงหัวเราะโอ้แสดงว่าวันนี้น่าจะต่างจากวันเมื่อวาน ก็มีความรู้สึกดีหลวงแม่ก็มีความรู้สึกดีที่ได้ยินเสียงน้องพยาบาลหัวเราะกันนะคะ เสียงหัวเราะเป็นเสียงที่ สะท้อนถึงความเบิกบานใจ เบิกบานใจตอนนี้เมื่อเช้านี้มี request แปลว่าการร้องขอ ว่าขอให้แสดงธรรม สำหรับน้องพยาบาลสำหรับที่จะเอาไปใช้ในชีวิตของการเป็นพยาบาลจริงๆแล้วเมื่อเช้านี้หลวงแม่ขึ้นไปฟัง พี่หมูไพลินนะคะ นำในการอบรมน้องๆก็เห็นธรรมะเต็มไปหมดเลยหลังเมื่อเช้าเนี่ยหลวงแม่ขึ้นไปแค่ชั่วโมงเดียวนะคะก็ได้ยินสิ่งที่พูดคุยกันและธรรมะทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ได้ออกมาจากปากพี่หมูหรอกแต่ออกมาจากปากน้องๆพยาบาลเองนั่นแหละพี่หมูเป็นเพียงคนที่จัดลำดับ ธรรมะที่น้องๆพยาบาลพูดขึ้นกระดานให้เราดูเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วก็ ธรรมะก็มีอยู่กับตัวเราแล้วแหละ พยาบาลเนี่ย ทำไมเขาเลือกใส่สีขาวไม่รู้นะ ทำไมเขาเลือกใส่สีขาวไม่รู้ มีนัยยะว่า ต้องสะอาด ต้องสะอาดนะคะอยู่กับบริบทที่ต้องสะอาดเพราะฉะนั้น ความสะอาดเนี่ยอย่าให้อยู่แค่เครื่องแต่งกาย อย่าให้อยู่แค่เครื่องแต่งกายแต่ต้องเป็นภาพสะท้อนของ มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์นะการใส่ ยูนิฟอร์มสีขาวมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ ของพยาบาลแต่มันหมายถึง สีขาวนั้นต้องเป็นสีขาวที่สะท้อนออกมาซึ่งสีขาวภายในสีขาวภายในก็คือสีขาวที่จิตนะคะใน โอวาทปาติโมกข์นะในโอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย 1,250 รูปเนี่ยว่ายังไงโอวาทปาติโมกข์ว่ายังไงหลวงพี่
สัพพปาปัสสะ
ขอบคุณค่ะสัพพปาปัสสะอกรณังสัพพปาปัสสะ ปาปะบาปสัพพะทั้งหลายทั้งปวงอกรณัง ไม่ทำกรณังแปลว่าทำกรณะทำนะคะอกรณังไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงไม่ทำกุศลสูปสัมปทาให้ทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลกุศลแปลว่าละชั่วทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล แล้วต่อว่าไง
สจิตโตทัปปนัง
สจิตตปริโยทปนัง
เอตะ
สจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสะพุทธานะสาสนัง ทำจิตให้ขาวรอบ ทำจิตเนี้ยนะคะให้ขาวรอบเอตังพุทธานะหลวงแม่เน้นคำว่าพุทธานะสาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าที่เป็นพระศากยมุนีที่เรารู้จักกันเท่านั้นที่ประสูติที่ลุมพินีนะคะตรัสรู้ที่ไหน ตรัสรู้ที่ไหน
พุทธคยา
ฮะ
พุทธคยา
จริงเหรอจริงหรือเปล่า ตรัสรู้ที่พุทธคยาจริงหรือเปล่า พี่เชื่อเขาเหรอ
ก็รู้มาอย่างนี้
ฮะ
ค่ะ
ตรัสรู้ที่พุทธคยา แล้วไปสอนที่ไหนพี่ไปสอนที่ไหน
ป่าอิสิปตนมฤคทาย
ไปสอนที่สารนาถไปสอนที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน งดงามเนาะงดงามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยงดงามทำจิตให้ขาวรอบกลับมาสู่การทำจิตให้ขาวรอบการทำจิตให้ขาวรอบก็คือการทำจิตให้บริสุทธิ์นั่นแหละบริสุทธิ์เหมือนกับฟอร์มที่เราใส่เราจึงเป็นผู้ขาวรอบทั้งข้างในและข้างนอก ขาวข้างนอก ไม่สำคัญเท่ากับขาวมาจากข้างใน ถ้าหากว่าเราขาวแต่เพียงข้างนอกแต่ใจเราไม่ขาว รอบขาวรอบคือบริสุทธิ์หมดจดจากข้างในเราก็สักแต่ว่าเป็นนางพยาบาลที่ใส่เครื่องแบบเท่านั้นแต่เราไม่ได้มีจิตวิญญาณของนางพยาบาลที่จะ ดูแลคนไข้ดูแลคนเจ็บ หน้าที่ของเราเลยเราต้องดูแลคนเจ็บเพราะฉะนั้นตัวเราเองจิตของเราต้องมีพลังนะเราต้องมีพลังเชิงบวกจิตของพยาบาลต้องเป็นจิตที่มีพลังเชิงบวกเพราะในงานของเรานั้นเราล้วนแต่ออกไปแล้วจะเจอแต่คน งอแงทางกายงอแงทางใจใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพยาบาลจึงต้องเป็นผู้ที่ฝึกฐานจิตมาดีให้ขาวรอบให้ขาวรอบพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ธรรมะ หมวดหนึ่งนะธรรมะหมวดหนึ่งที่หลวงแม่คิดว่าสำคัญอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่อยู่ในพระสูตรค่ะอยู่ในพระสูตรใน อังคุตตรนิกายอังคุตตรนิกายหมวดสี่ หมวดสี่หมวดที่ว่าด้วยธรรมะสี่ข้อนะคะก็คือข้อที่ว่าด้วยพรหมวิหารสี่ว่ายังไงมั่งนะพี่จ๋าพรหมวิหารสี่ช่วยหลวงแม่ที
เมตตากรุณามุทิตา
พี่บอกหมดเลยคุณหลวงแม่จะไปถามอันที่สองคนนี้คนนั้นบอกหมดแล้ว เมตตาเนาะเมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อคนอื่น กรุณาคือความปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตา สามารถที่จะ ดีใจ กับความสำเร็จของคนอื่นได้ข้อนี้ทำยาก ข้อนี้ทำยากนะโดยเฉพาะพี่รีอยู่ไหนพี่รี ยกมือให้หลวงแม่ดูไอ้ข้อนี้ทำยากลูกหลวงแม่คิดว่าทำยากถ้าพยาบาลเนี่ยพยาบาลอยู่ ICU พยาบาล ICU มี2คนมี2ตำแหน่งที่เข้าไปปีนี้ทำงานเท่ากันหมดเลยแต่พอสิ้นปีปั๊บสมุทรสาครให้2ขั้นกับพยาบาลคนหนึ่งแต่ไม่ให้2ขั้นกับพยาบาลอีกคนหนึ่งเพราะอะไร งบประมาณมันมีแค่หนึ่งเดียวงบประมาณมันมีแค่ตำแหน่งเดียวอย่างนี้นะคะแล้วคนที่ไม่ได้น่ะเขาจะรู้สึกดีใจกับคนที่ได้ไหม ยากไหม ตรงนี้แหละยากมันชักจะใกล้ตัวเข้ามานะคะยากมุทิตาจึงเป็นพรหมวิหารที่ปฏิบัติได้ยาก ที่จะดีใจกับคนอื่นเมื่อเขาได้ดี นะสามคืออุเบกขาคนไทยมักจะกระโดดไปอุเบกขาไม่มีเมตตากรุณามุทิตากระโดดไปอุเบกขาแล้วการที่กระโดดไปโดยที่ไม่มีเมตตาไม่มีกรุณาไม่มีมุทิตาไปอุเบกขาแล้วแท้ที่จริงแล้ว เป็นเรื่องของความเฉยเมยไม่ใช่อุเบกขา อุเบกขาธรรมต้องมาจากฐานของเมตตาแล้วกรุณาแล้วนะคะเมื่อตัวเขาเองเขาไม่ได้ช่วยตัวเองเมื่อนั้นเราจึงจะวางอุเบกขา เข้าใจไหมเข้าใจไหมบรรดาพิทิศก็ต้องตั้งใจฟังนะเราหลายๆครั้งหลายๆครั้งค่ะไปต่อคิวใหม่ น้องบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนูมีเวลาหนูมีเวลานะคะเป็นคลิปที่เอื้อต่อใจของผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติมากนะคะและเป็นคลิปที่หลวงแม่ฝากให้กับลูกพยาบาลนะคะที่ลูกพยาบาลจะ นำภาพนี้ค่ะนำภาพนี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันในฐานะที่เรามีอาชีพเป็นพยาบาลแต่เราไม่ได้มีเพียงอาชีพเป็นพยาบาลเรามีใจเป็นพยาบาลด้วยนะคะรักษาใจของลูกให้เป็นใจของพยาบาลผู้ที่จะให้การดูแลคนเจ็บไข้จริงๆโรงพยาบาลสมุทรสาครเราจะเริ่มต้นกับ32คนนะแล้วก็ถ้า32คนนี้ ขี้หมูขี้หมาได้สัก16คน โรงพยาบาลสมุทรสาครจะมีพยาบาลที่เป็น ผู้นำในการแสดงออกถึงความขาวรอบที่มาจากใจปรากฏในยูนิฟอร์มที่ใส่เป็นตัวอย่างที่ดีกับพยาบาลรุ่นต่อๆไปนะคะก็ฝากอนาคตของชาติฝากอนาคตของคนเจ็บอยู่ในมือของพยาบาลผู้ที่จะฝึกให้จิตของเราเป็นจิตที่ขาวรอบ ขอโมทนาค่ะ